สวัสดีครับนักเรียนที่น่ารักทุกคนครับ วันนี้คุณครูจะพานักเรียนมาเรียนวิชาประวัติศาสตร์ครับ หน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งช่วงเวลาและการเรียงลำดับเหตุการณ์ ถ้าพร้อมแล้วก็มาลุยกันเลย ใช้คำระบุเวลาที่แสดงเหตุการณ์ในอดีต ปัจจุบัน อนาคต สอง ลำดับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครอบครัวหรือในชีวิตของตนเองโดยใช้หลักฐานที่เกี่ยวข้องได้นะครับ ผังสาระการเรียนรู้ช่วงเวลาและการเรียงลำดับเหตุการณ์ ช่วงเวลาและวันสำคัญในปฏิทิน การเรียงลำดับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับตนเองและครอบครัว คุณครูจะมาค่อยๆสอนนักเรียนทีละเรื่องนะครับ เตรียมตัวฟังกันให้ดี ช่วงเวลาและวันสำคัญในปฏิทิน ก่อนที่นักเรียนจะไปเรียนรู้ปฏิทินนะครับ นักเรียนต้องมารู้จักคำว่าช่วงเวลาก่อน ช่วงเวลาในอดีต ปัจจุบัน อนาคต และการใช้คำบอกช่วงเวลาเพื่อแสดงเหตุการณ์ ช่วงเวลาหมายถึง เวลาที่เริ่มต้นของเหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่ง จนถึงเวลาที่สิ้นสุดของเหตุการณ์นั้น แต่เนื่องจากเวลาผ่านไปเรื่อยๆ จึงแบ่งเวลากว้างๆได้ดังนี้ครับ อดีต อ่านว่า อดีต หมายถึง ช่วงเวลาที่ผ่านไปแล้ว เช่น วันนี้ เดือนก่อน ปีก่อน อะไรที่ผ่านมาแล้วนะครับ เราจะใช้คำว่าอดีตทั้งนั้นเลยนะครับ ปัจจุบัน อ่านว่า ปัจจุบัน หมายถึง ช่วงเวลาที่กำลังเป็นอยู่ในขณะนี้ เช่น วันนี้ เดือนนี้ ปีนี้ ตอนนี้ เดี๋ยวนี้ ขณะนี้ ได้หมดเลยครับ ถือว่าเป็นปัจจุบันนะครับ อนาคต อ่านว่า อนาคต หมายถึง ช่วงเวลาที่ยังมาไม่ถึง เช่น พรุ่งนี้ เดือนหน้า ปีหน้า วันข้างหน้า อะไรก็ตามแต่ที่มันยังมาไม่ถึงครับ ถือว่าเป็นอนาคตนะครับ ตัวอย่างเรื่องราวที่เกิดขึ้นตามลำดับ นักเรียนเห็นไข่ใช่ไหมครับ เห็นลูกไก่ใช่ไหมครับ เห็นไก่ที่โตเต็มวัยใช่ไหมครับ มันบ่งบอกได้ว่าเมื่อก่อนนี้นะครับ แม่ไก่ก็ออกไข่มาเป็นไข่นี่แหละครับ ไข่ยังไม่ฟักตัวนะครับ ต่อมาครับตอนนี้ครับลูกไก่ก็ได้โตมาแล้วนะครับ และก็จะเป็นแม่ไก่ที่โตเต็มวัยในที่สุดนะครับผม ในอดีต แม่ไก่ออกไข่มาและปัจจุบันนี้ ไข่ได้ฟักตัวออกมาเป็นลูกไก่แล้ว ในอนาคตลูกไก่จะเจริญเติบโตขึ้นเป็นไก่ที่โตเต็มวัย ดังนั้นการเจริญเติบโตของไก่จึงต้องอาศัยช่วงเวลานะครับ ไม่ใช่ว่าออกไข่มาแล้วจะโตเป็นไก่นี่เลยไม่ใช่นะครับ ต้องอาศัยช่วงเวลาเหมือนที่นักเรียนนะครับ ตอนที่นักเรียนจะเป็นอยู่ตอนนี้นักเรียนก็เป็นเด็กทารกแบเบาะร้องอ้แว่อ้แว่ ตอนนี้นักเรียนก็เรียนอยู่ป สองครับ อนาคตนักเรียนต้องเป็นผู้ใหญ่ขึ้นแน่นอน ในชีวิตประจำวันของนักเรียนครับมีคำใช้บอกเวลา บอกเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตัวอย่างเช่น เมื่อวานนี้ฉันและครอบครัวไปทำบุญที่วัด นักเรียนสังเกตเห็นตัวสีแดงๆนี่ไหมครับ เมื่อวานนี้แสดงว่ามันผ่านมาแล้ว มิฉะนั้นประโยคนี้จึงเป็นเหตุการณ์ใน อดีตครับ ในชีวิตประจำวันของนักเรียนมีคำใช้บอกเวลา บอกเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตัวอย่างเช่น วันนี้ฉันจะไปสวนสาธารณะ อ่านว่าสวนสาธารณะกับแม่ นักเรียนสังเกตตัวสีแดงนี้นะครับ วันนี้แสดงว่าเหตุการณ์มันเพิ่งเกิดขึ้นนะครับ มิฉะนั้นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในขณะนี้วันนี้เดี๋ยวนี้คือช่วงเวลาใน ปัจจุบัน ในชีวิตประจำวันของนักเรียนมีคำใช้บอกเวลา บอกเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตัวอย่างเช่น พรุ่งนี้ฉันต้องไปโรงเรียน แสดงว่ามันมาถึงหรือยังพรุ่งนี้ พรุ่งนี้ยังไม่มาถึงนะครับ มิฉะนั้นตัวสีแดงๆนี้คือคำบอกช่วงเวลาแสดงว่าเวลานี้คือช่วงเวลาในอนาคตนั่นเองครับ ทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับ เวลาที่ยังมาไม่ถึงเขาเรียกว่าอนาคต แผนผังแสดงคำระบุเวลาที่แสดงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ อดีตครับคือเหตุการณ์ที่ผ่านมาแล้ว อะไรที่ผ่านมาแล้วเหตุการณ์ที่ผ่านมาแล้วเราเรียกมันว่าอดีต จะมีคำบอกช่วงเวลาได้หลายคำเลยนะครับครูยกตัวอย่างให้สามคำเช่นคำว่า ปีที่แล้ว เดือนที่แล้ว เมื่อวานนี้ ปัจจุบันเป็นเหตุการณ์ที่กำลังดำเนินอยู่นะครับ มีหลายคำมากแต่วันนี้ครูก็เสนอสามคำครับคำว่า ปีนี้ เดือนนี้ วันนี้นะครับ เป็นช่วงเวลาในปัจจุบัน อนาคตหมายถึงเหตุการณ์ที่ ยังมาไม่ถึง เช่นคำว่าปีหน้า เดือนหน้า พรุ่งนี้นะครับ ให้นักเรียนจดจำ ลำดับเหตุการณ์ไว้ให้ดีนะครับ แล้วเราจะไปทำแบบฝึกหัดกัน เอาละครับ ตอนนี้เมื่อเราศึกษามาถึงตรงนี้แล้วนะครับ ครูก็มีแบบฝึกหัดง่ายๆให้นักเรียนลองปฏิบัติกันนะครับ นักเรียนก็เขียนใส่สมุดของตัวเองนะครับ ใบงานที่หนึ่งครับ การบอกช่วงเวลา ให้นักเรียนเติมข้อความระบุช่วงเวลาอดีต ปัจจุบันอนาคตให้ถูกต้อง ครูจะให้โจทย์มาสามข้อนะครับ คือคำว่าอดีต ปัจจุบันและอนาคต นักเรียนก็หาคำที่บอกช่วงเวลาในอดีตมาใส่ครับ ครูสอนแล้วใช่ไหมครับ อดีตคือเหตุการณ์ที่ผ่านมาแล้ว เช่นคำว่าเว็บ อ้าว ให้ดูเว็บหนึ่งนะครับ นักเรียนก็นำมาใส่นะครับ อาจจะกรอวิดีโอนี้ไปก็ได้นะครับ แล้วครูก็จะเฉลยให้ในภายหลังนะครับ ต่อไปให้นักเรียนแต่งประโยค ช่วงเวลาอดีตปัจจุบันอนาคต โดยใช้คำบอกช่วงเวลาให้ถูกต้อง ตัวอย่างนะครับ ครูจะยกตัวอย่างช่วงเวลาในอดีต อดีตมันก็คือเหตุการณ์ที่ผ่านมาแล้ว ครูจะแต่งประโยคคำว่า เดือนที่แล้ว ฉันไปเยี่ยมคุณปู่ที่จังหวัดเชียงใหม่ แสดงว่าไปมาแล้วใช่ไหมครับ เดือนที่แล้วไปมาแล้ว เป็นเวลาในอดีตนะครับ นักเรียนก็เลือกใช้ ปัจจุบันมีคำอะไรบ้างนะ จำได้ไหม จำไม่ได้กรอวิดีโอไปดูครับ อนาคต มีคำว่าอะไรบ้างครับ กรอไปดูนะครับ นักเรียนเขียนใส่สมุดนะครับ แล้วก็ถ่ายรูปส่งมาในกลุ่มไลน์ให้คุณครูตรวจนะครับ คุณครูก็จะตรวจให้คะแนน หรือนักเรียนคนไหนจะเข้ามาดูในห้องเรียนออนไลน์ของคุณครูก็ได้นะครับ คุณครูก็จะมีอีบุ๊ก มีวิดีโอสอนให้อยู่นะครับ นักเรียนก็มาศึกษาเพิ่มเติมได้นะครับ นี่ก็เป็นอีบุ๊กนะครับ นักเรียนเปิดอ่านได้เลยนะครับ วิชาประวัติศาสตร์นะครับ เอาละครับ ช่วงนี้นะครับ นักเรียนก็ขยันเรียนกันหน่อยนะครับ เราจะเรียนรู้ไปพร้อมกันครับ มีปัญหาเรื่องไหนก็ทักครูมาได้เลยนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ อย่าลืมกดถูกใจ กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้คุณครูด้วยนะครับ สวัสดีครับ